ตอนนี้เรากำลังจะไปดำน้ำเขามี คิว อาร์ code ตอนนี้ค่ะ นี่น้องเสื้อสีน้ำเงินชื่ออาชิเหมือนกันกับเราเลย น้องชิ <laughs> ชื่อเดียวกันเลย เราจะเดินไปฝั่งนู้น เป็นทางที่เรา มาเมื่อวานนี้นะคะ เรามาสำรวจพื้นที่กันแล้วเมื่อวาน หน้าก็จะโล้นๆนะคะ ตอนนี้เราออกเดินทางไปดำน้ำแล้วนะคะ อยู่บนเรือ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เกาะเหลายา เรามาเดินชายหาด อยากจะบอกว่าชายหาดสวยมาก ตอนนี้เรานั่งพักกันก่อน เกาะเหลายานะคะ หาดทรายขาวขาว หลังจากที่เราเมาเรือนะคะ ตอนนี้เรากินข้าวไปแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะเมาอีกรอบหนึ่งไหมนะคะ ตอนนี้เราไปดำน้ำอยู่เนาะ ไม่แน่ใจว่าจะไปที่เกาะไหน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรา ดำน้ำดูปะการังแล้ววันนี้โชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ น้ำขุ่นหน่อยนึงเนาะ แต่ตอนนี้เรามาตกปลาค่ะ เราจะได้ปลาหรือไม่นั้น เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะคะ <laughs> นี่
และสำหรับวันนี้นะคะในการตกปลาเราก็ไม่ได้ปลานะคะ โอ้โหเสียใจมาก แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไว้คราวหน้าจะมาใหม่อีกรอบค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Achiraya ขอตัวลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง KIK ACHIRAYA กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าค่ะ อรกูล บ๊ายบายค่ะ